อ่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยบอยสุพรรณนะครับ ก็วันนี้นะครับมาเกาะติดโอ๊ตเจริญการช่างนะครับ เกี่ยวข้าวอยู่ที่เมืองกาญนะเข้ารักนะครับ ก็เป็นทีมงานของโชคชนนิการ อ่าเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เป็นงานด่วนนะครับฝนฟ้าก็ อ่าโปรยๆอยู่นะครับตอนนี้ ก็เกี่ยวอยู่ที่นาหาไร่นะครับ ก็ตามสเปคนะครับเป็นเครื่องฮีโน่นะครับ เจ โอ แปดสี่ นะ สองร้อยหกสิบนะครับ อย่างที่เคยพูดไปในไล่คลิปนะครับ แต่ก็ได้จะพูดให้ฟังอีกทีนึงนะ ก็เป็นตัวเดินสิบสองนะครับเป็นปั๊มยี่สิบสามไดกินนะมอเตอร์คายาบ้านะครับ ปากเกี่ยวอยู่ที่สามเมตรนะครับ อุ้มนี้ก็อยู่ที่สองตันห้านะครับ ก็รอดูอีกเดือนกว่าๆนะครับก็ได้ ทีมงานนี้ก็จะได้ออกอีกคันหนึ่งครับเป็นโอเจริญการช่างตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เกี่ยวไปแล้วหนึ่งอุ้มนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ดันไวขนาดไหนนะครับก็เอาตามสไตล์ไปครับ step step ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดชอบในคลิปในการที่ผมถ่ายทำนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามในเพจเสี่ยบอยสุพรรณนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับทางเพจและทาง YouTube นะครับ ก็จะมีรถเกี่ยวหลากหลาย ค่ายให้รับชมนะครับหรืออยากให้ผมไปถ่ายที่ไหนก็แนะนำมานะครับถ้าไม่ไกลมาก ผมไปให้ได้เลยครับ ก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ให้ดูโอ๊ตเจริญการช่างมาด้วยนะครับ หน้าน้อยค่อยๆเกี่ยวครับเราไม่รีบ ก็สำหรับนานานะครับที่เข้ามาคอมเมนต์อยากดูรถรุ่นเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวผมพยายามจะห้าดูให้นะครับ ค่อนข้างจะห้ายานะครับโอ๊ตเจริญการช่างยังไม่เห็นรุ่นเล็กเท่าไหร่นะครับก็จะเป็นรุ่น จะเป็นรุ่นนี้ทั้งหมดนะครับ หรือเขาอาจจะต่อแต่ผมไม่ได้ มาไม่ไม่ค่อยรู้นะครับ แต่ก็จะพยายามให้นะครับ ก็คนขับนะครับก็เป็น เอนะครับเป็นคนขับวันนี้ ก็สามารถปรับเปลี่ยนแทนกันได้นะครับรถไล่คันก็คันไหนวะคนไหนว่างก็มาเกี่ยวแทนกันนะครับ เร่งเครื่องไม่เยอะนะครับตู้รอบเบานะ อัตราน้ำมันก็กินค่อนข้างจะน้อยนะพี่น้องนะ โอ้แต่ข้าวไร่ดีพี่น้องเอ้ย ราคาข้าวตอนนี้ก็อยู่ที่แปดพันหกนะครับ ถือว่าราคาก็ค่อนข้างจะตกลงมาทีแรกก็ประมาณเกียร์ละหนึ่งหมื่นนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนข้าวตกอีกแล้วครับพี่น้อง ก็ไม่รู้จะขึ้นอีกเมื่อไหร่นะ ตกเอาตกเอานะครับ ค่าปุ๋ยค่ายา ค่าหลายๆอย่างนะครับ แทบจะไม่เหลือนะครับในการทำนานี้ แต่ก็ยังพอได้ใช้นะครับ ก็หมดนี้ไม่รู้จะได้เต็มอุ้มเปล่านะหนาหาไรจะได้ประมาณสัก สองอุ้มบ้างนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับนาปีผมอาจจะได้ขึ้นไปถ่ายนะ อาจจะได้ไปเจอแบบรถในไร่ขายให้ พี่น้องรับชมกันนะครับ โอ้ฝนก็ลงเม็ดพี่น้องเอ้ย เสร็จทันไหมนี่ แถวนี้นกนู่นี่เยอะนะครับพี่น้อง อ่าโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เราจะไปที่ไหน เราจะไปดูรถอะไรก็คอยติดตามผลงานไว้นะครับ กดติดตามไว้นะครับ เจอกันใหม่ครับ